ไม่แลบานา
เออ
เออโอเค
อย่างเงี้ยเลย
เออ ไปลินเล่าอะไร
เออ
แก
นี่ฮะเราที่ไหน นี่ครับกำลังในดึงสายไฟครับชาวบ้านจากบ้านหมู่สี่นะครับ
อย่าได้ดิ
สวัสดีกันเช้านะครับ วันนี้เราจะไปดึงสายไฟนะครับทุกคน
ที่ดึงมาวิยาแรงกลันเนี่ย
เราจะไปดึงสายไฟ
มาเชื่อเลยข้อที่เนี่ย
ครับ โอเค
哎，这什么？干啥干啥干啥？我说那路不不不不不出去啊！
啊，不要他留下来，啊，阿布啊，阿布我的布了嘛，
呃，天，我把天啊，
哦哦吧，我我不来了。
เออ
啊，这路都到。
มาเร็ว
นี่ครับสายไฟสายไฟ
这个这个这个，我这走了，不不哥。
นี่ครับคือสายไฟอยู่นะครับ
เฮ้ย
<laughs>
我推。
มัดเงอะได้เหอะมัด
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่ครับใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน <laughs> แฮร์รี่ฮอตได้นะ
我说，
กลับมากลับมา
准备去，准备去。
<laughs>
这把没家了，你不来咋走呢？
ขอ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  เฮ้ยเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับดูสายไฟอยู่นะครับทุกคน
โอ้โห พอแล้วพอแล้ว
เอาทีเอาที ดื่มน้ำครับผม แจกคนละขวดดิ
น้ำน้ำน้ำทุกคน
我来库管理不严啊。
ขอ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 
มามาถ้าเชมก็บ้านน้อยก็เดี๋ยวนี้ละอ่ะวันหลอกล่อแล้ว
เวเวลาอุตรีเว เวลา เสเสเขาหลอกลอยอย่างเดียว เออเขาเขียนอย่างนี้ ยอย โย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  พอนะครับผม ไปเลยนะครับผมทุกคน โอ้โห
ครับกำลังลงไปนะทุกคน นี่ครับ ชายแดนไทยพม่า ก็ตอนนี้ยังไม่มีสายไฟไหนลงมานะครับอันนี้เป็นสายไฟอันดับแรกนะครับที่เข้ามา โอ้ได้โอ้ได้ไม่ใหญ่ นะครับ สายไฟก็ยังไม่ถึงวัดนะครับประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย หกร้อยกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินเสร็จเราก็ต้องเอาขึ้นบนเสาไฟนะครับ หรือว่าเสา เสาเป็นไม้ไผ่นะครับทุกคน นะครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่มีสัญญาณนะครับเพราะว่าสัญญาณมันจะอยู่ ไม่มีสักขีดเลยนะครับตรงนี้ชายแดน แต่ถ้าเราเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านเรา ถ้าขึ้นภูเขาไปนะครับก็จะมีสัญญาณนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะเดิน ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงวัดนะครับประมาณ ห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ ตอนนี้สายไฟเขาหมดหมดแล้วนะครับ ก็สายไฟนี้เราก็ให้ชาวบ้านเขาบริจาคเข้าเป็นเข้ามาในวัดนะครับก็คือวัดนี้ก็อยู่ตามชายแดนครับจึงจะเรียกว่าวัดไอ้เคลอโคนะครับทุกคน ก็จะเป็นวัดที่มี ไอ้ต้นโพนะครับ ก็อยู่ตรงชายแดนไทยพม่านะครับทุกคน ก็ใครที่ อยากจะมา กราบไหว้ก็มาได้นะครับ วัดนี้เขาก็บูรณะเมื่อ ไอ้ปีที่แล้วนะครับ น่าจะปีที่แล้วหรือเปล่าผมก็น่าจะสองปีมาแล้วครับที่เขาเริ่มบูรณะ และชาวบ้านเขาเริ่มมาศรัทธาและก็เข้ามาร่วมบริจาค เข้ามากราบไหว้วัดเจดีย์นะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดเขตวัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทาง เข้ามา กันแล้วนะครับ
อ่าเรามาอยู่อยู่
นี่ครับชาแฮนะครับชาแฮ เราก็ได้เข้ามา ในเขตวัดเครือโคนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมานะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ เข้ามา เที่ยวเข้ามาบริจาคทำบุญได้นะครับ นี่ครับอนามัยเครือโคนะครับอนามัย อนามัยก็ เพิ่งจะสร้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดกันต่อนะครับ
สู้ๆนะครับผมทุกคน
นี่ครับชโยธีนะทุกคนหน้าหน้าเหมือนกันไหมครับ เข้ามาวันนี้อากาศดีมากนะครับ ฝนก็ไม่ได้ตกลงมาแต่ว่า อากาศมันครึ้มๆนะครับ มาเบอร์มาเบอร์ <laughs> ท่อประปานะทุกคน
เล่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  เล่มาเวลาป้าพูด
จากโค
มา
โอเค ตาตูเนาะนะคะ
จะไม่เริ่ม
那小罗看花子。
จะยาก็เออก็จะหลอกข้าวยาดู
快了么呢？我嘛把脸，
บ้านเนาะ
嗯，他那个可能我可能老手，
โยยาเออ
马上发开了，
โยยา
嗯。
นี่แบบนี้นี่แบบนี้ ฮัลโหล นี่นะ เฮ้ยเหนียวเจ๊เหนียวเจ๊ สุดยอดนี่สุดยอด ช่วยเจ๊ นี่แบบนี้ ครับตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็มีชาวบ้านจากหลายหลายพื้นที่นะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยช่วยกันนะครับ ตอนเช้า ส่วน ไอ้ ป้าป้านานาอาก็ทำกับข้าวนะครับ ส่วนวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทำการ ไป ดึงสายไฟนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เอาสายไฟขึ้นนะครับ เราจะให้ อีกคนสองคนนะครับกำลังจะมา ไอ้ต่อสายไฟให้นะครับ
จะไม่แลบาลา
นารีจะเริ่มนารีจะ
เออโอเค
นารีด้วยนารี
ฮะ
อย่างเงี้ยนะ
เออ ไปกินเหล้าอะไร
เออ
แต่